ไงบ้างว่าได้ฤกษ์งามยามดีมากสำหรับ เก้า มกราคมบวงสรวงเลย แล้วก็ on air วันนี้วันแรกด้วย เริ่มที่พี่ใหญ่ของเราพี่กอล์ฟ
ทุกคนมองครับ ทุกคนมองพี่ก๊อฟเลย
เออก็วันนี้ก็เป็นการบวงสรวงรวมถึงการ on air ของเราวันแรกก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็พวกเราก็ปิดกล้องไปได้สักเดือนสองเดือนแล้ว แล้วก็ได้มาเจอกัน เราก็คิดถึงแล้วก็ดีใจที่เรามาเจอกันครับ
ความสนุกสนานของเรื่องนี้เห็นบอกว่ามันมันมากกว่าหนึ่งอย่างแน่ๆเลยมันมีทั้งความแฟนตาซีโรแมนติกเอยบู๊ด้วยอะไรด้วยเป็นไงบ้างสำหรับการทำงานกับน้องๆใช้คำว่าน้องๆดีกว่าพี่
ครับผมก็
น้องๆหลานๆหลานๆ
น้องๆน้องๆพอน้องๆพอ ก็การทำงานก็สนุกมากครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องราวก็เป็นการผจญภัยของพวกเรานั่นแหละครับ เราต้องไปเจอเรื่องราวที่มันแบบว่าที่เราไม่เคยเจอในชีวิตจริง รวมถึงแบบเจอสิ่งลี้ลับที่เราคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่สามารถเดาได้เลย แล้วก็มี ซี จี เยอะแยะมากมายเลยครับ ก็ยังไงก็ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ได้ประกบกับนางเอกใหม่ของเราเป็นไงบ้าง
ดีใจครับแล้วก็
เอาใหม่
นะดีมากเลยครับ แล้วก็น้องน่ารักน่ารักน่ารักจริงแล้วก็อยู่กันแบบพี่น้องทำงานก็ตั้งใจทำงานมากเออแล้วก็ แล้วก็น่ารักอะครับก็ทุกคนก็ตั้งใจทำงานเต็มที่นะฮะรวมถึงแบบนี่ก็ต้องเล่นเรื่องแรกด้วย แล้วมาเจอผม
ก็เหนื่อยเลยเนาะ
เหนื่อยหน่อยนะ
เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
เหนื่อยไหมเหนื่อย
เขาอะเหนื่อยหน่อยมาเจอ
พูดถึงพูดถึงเมย์เลยสำหรับการทำอ่าอ่าลุยงานละครเรื่องแรกความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะดีใจตั้งแต่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราได้รับเล่นบทบาทตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่ก๊อฟพี่ฝุ่นหรือว่าน้องๆน้องเทียนพลอยพี่เขตอะไรเงี้ยพี่อูคือทุกคนแบบน่ารักมากๆ รวมถึงพี่ถาผู้จัดรวมถึงทีมงาน ทุกคนน่ารักมากๆค่ะในกองนี้คือไปละครไปกองทุกวันด้วยความสุขอยากตื่นไปทำงานทุกวันเลยค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่าไม่มีคิวถ่ายก็ไป
ใช่ไม่มีคิวถ่ายก็ไป
คือเหงาเหงาหรือว่าไง
เหงาเหงาอยากไปเจอทุกคน
หมดซีนก็อยู่ต่อ
เพราะทุกคนน่ารักจริง
อ่ะเดี๋ยวเอ่อข้ามมาอีกสองสาว เรื่องนี้ไปอยู่ในป่าในดงกับเขา
ป่าแบบ
สาวสวยของเราเป็นไงบ้าง ความรู้สึกที่เปลี่ยน character บทบาทของเทียนด้วยอ่ะ
ของของเทียนเนี่ยเคยเจอบูมาเรื่องหนึ่งแล้วค่ะ แต่เรื่องเนี้ยคือแบบป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ปรับตัวเพราะว่าแรก ๆก็คือแบบป่าวันนี้ก็ป่าวันนี้ก็ป่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ชินแล้วชินแล้ว
เรื่องต่อไปก็ป่า
เรื่องต่อไปก็ป่า
จ้างได้ค่ะ
พลอยพลอยเป็นการชิมชิมลางเรื่องแรกด้วยในบทที่มันร้ายจริงไหมเขาบอก
ก็ร้ายอยู่ค่ะ แต่จริง ๆ เรื่องที่ต้องปรับตัวก็คือเรื่องที่ต้องเข้าป่ามากกว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เราอยู่บนส้นสูงเนาะเป็นนางงามก็เปลี่ยนบทบาทมาเป็นนักแสดงแล้วเรื่องแรกก็จัดหนักจัดเต็มเลยทั้งบู๊อยู่ในป่าแบบแล้วก็แต่โชคดีค่ะ เจอพี่ๆน่ารักทุกคนแบบช่วยสอนก็ทำให้การเป็นเรื่องแรกของเรารู้สึกผ่านไปด้วยดี
อ่ะเดี๋ยวขอข้ามอีกสองหนุ่ม
ครับ
เรื่องนี้เล่นเป็นคนดีแหละหนึ่งหนุ่มต้องเป็นคนดีแน่เลยดูจากหน้า
พี่เข
คนดีมักจะไม่มีที่อยู่ฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามเพราะมีคนหนึ่งพี่อูนะครับผมก็จะเป็นคุณพ่อในเรื่องครับก็จะไปด้วยกันตลอดครับก็จะมีเรื่องราวสนุกสนานแล้วก็อยู่แก๊งกันตลอดครับเจอกันตลอด
อ่ะพี่ เรื่องนี้
ก็เป็นเรื่องแรกที่ผมได้มาร่วมงานกับทางช่อง 8 สนุกมากและที่ตัดสินใจรับเรื่องนี้เพราะว่าเราไม่เคยเล่นละครแนวนี้มาเลยและอยากเล่นแล้วชอบดูละครแนวนี้อยู่แล้วหนังแนวนี้อะไรเงี้ยมาถึงโหมันมากป่าแล้วก็ป่าอะไรเงี้ยก็สนุกครับเพราะว่าได้เล่นกับ ซี จี มันก็เป็นการเหมือน challenge อาชีพของเราไปในอีกแบบหนึ่งเพราะเราไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน ครับ
เดี๋ยวขอข้ามไปฝั่งนู้นนิดนึงอ่ะสองหนุ่มสองหนุ่ม ขยับขยับเข้ามาใกล้ใหม่นิดนึงเนาะ
โอเค
อ่ะสองหนุ่มโอ้ยไม่ต้องเกาะกันบ่อยก็ได้
โอ้ย
โอเคอ่ะพูดถึงมาร์คกับไกด์เรื่องนี้ก็เรียกว่าพลิก character ของตัวเองด้วยเป็นไงบ้างความรู้สึก
เผ็ดครับ
อะไรเนี่ยโอ้ยพริกอ๋อ ก็เหมือนตอนนี้สนิทกับยุงทุกตัวแล้วสามารถตั้งชื่อยุงได้ทุกตัวแล้ว
ก็เรียกว่าสรรหาทุกยี่ห้อกันยุงครับ จนกระทั่งแบบต้องหาให้ได้ว่ายี่ห้อไหนครับที่เราจะแบบว่ารอดจากการสู้ป่าบุกป่าเจอยุง
จริงๆก็ดีใจนะครับที่เราสองคนได้มีโอกาสเหมือนเป็นตัวแทนในการถ่ายทอดความเป็น แอล จี บี ที ในอีกแบบหนึ่งครับในรูปแบบของละครในรูปแบบของการผจญภัยครับก็ร่วมลุ้นไปกับเราสองคนนะครับ
เอออยู่ในป่าจะมี
ขนาดไหน
นี่
อยู่ในป่า
อยู่ในป่าจริงๆมันจะเป็นยังไง
คือจะบอกว่าจริงๆเขาเป็นน้องเราแล้วไปด้วยกันนะเขาไม่อยู่กับเราเขาอยู่กันสองคน
ในเรื่องไม่สนใจเราเลย นี่นี่เหล่าสาววายืนบิดกันแล้วนะเนี่ย แสดงว่า moment ในในกองเยอะมากเลยใช่ไหมคู่นี้
เยอะเรียกว่าคือในกองอ่ะคู่ที่สวีทที่สุดคือคู่เรา
โอ้โห
หวานที่สุดคือคู่เรา
โอ้โห
คือพายเองไม่ต้องมีคนมา
ไม่ต้องบอกเลยเพราะว่าเราเล่นไปก็คือมุงมิงไปกันตลอดทั้งทุกซีนอ่ะทุกซีนนี่คือแบบนั่งมองหน้ากันส่วนคนอื่นคือแบบ
คู่พระนางไม่ไม่ไม่มีซีนเลยนะตอนนี้
คู่พระนางเขามัวแต่เครียดเรื่องหาสมบัติไงไอ้เราก็คือมุงมิงอะไรก็ไม่รู้
ได้บูบ้างไหมได้บูบ้างไหมครับ
มีบูไหมมีบู
อ๋อมีครับมี
บูก็บูด้วยกันอีก ด้วยกันสองคนไม่มีเออบูกันอยู่สองคน
ตัวติดกันตลอดเวลา
อยากให้ไปลุ้นเนาะว่าจะมี moment อะไรในในเรื่อง
ใช่ใช่
แบบต่อยแล้วก็จูบอะไรอย่างเงี้ยไหม
โอ้โห เฮ้ย
จูบอีกนะ
ต่อยไปเบาไป
มันจะเป็น moment อะไรอย่างนั้น
เอ้ยเดี๋ยวต้องต้องลุ้นต้องลุ้นมี moment แน่นอน
อีกหนึ่งหนุ่มพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธเดี๋ยวก็มาใกล้นิดนึง
เดี๋ยวยังไม่ได้ยินเสียง
อ่าเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นไงบ้างพี่เอิร์ธ
เรื่องนี้ก็เป็นเป็นเรื่องแรก
ที่เล่น
ที่ที่ที่ได้บู๊ได้เล่นกับ ซี จี แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เป็นอะไรนะ
เล่นเป็นคน
คนดี
คนดีโอ้
ดูหน้ารู้แล้ว
พี่อาร์ตทุกคนดูเหมือนให้กำลังใจเราเพราะเราเล่นเป็นคนดี
เฮ้ยเขาบอกเขาอ่านบทแล้วเขาเป็นคนดีเขาพูดตั้งแต่แบบได้รับเรื่องเออตั้งแต่แบบอ่าน character อุ้ยคนดีเอ้ยเรื่องนี้พี่ได้เล่นคนดีว่ะ
สิ่งแรกเปิดมาก็จะรู้เลยครับว่าว่าดีแค่ไหน
ไปรอลุ้นเนาะ
ใช่
เอออ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงอยากจะให้พี่กอล์ฟ
ครับ
พูดถึงครูมืดนิดนึงที่เรื่องนี้เราได้ทำงานกับกับครูด้วยที่ที่ครูฝากผลงานไว้กับเรา
ครับก็ครูมืดเรื่องนี้ก็เป็นเป็นเอ่อรับบทเป็นเป็นอาจารย์ของพวกเราเนาะ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกันหลาย ๆ คิวครับก็เป็นเป็นคุณครูเป็นอาจารย์เป็นนักแสดงเพื่อนนักแสดงที่น่ารักมาก แล้วก็เป็นเป็นมีความเป็นศิลปิน เป็นมีความเป็นมืออาชีพมากๆครับเป๊ะมากสำหรับบทไม่เคยผิดเลยครับมีแต่พวกเราเนี่ยที่แบบที่ผิดด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนน่ารักเป็นคนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับให้กับพวกผมด้วยครับยังไงก็ถ้าคุณมืดดูอยู่หรืออยู่ทุกอยู่ตรงนี้ก็ก็จะบอกว่าคิดถึงคิดถึงคุณมืดนะครับ แล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ
ก็เรียกว่าเป็นกำลังใจให้เราอะเนาะ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นผลงานที่อาจารย์ฝากไว้กับเรา
ใช่
นั้นให้พี่กอล์ฟหรือว่าเป็นตัวแทนฝากสำหรับวันนี้ on air วันแรกด้วย
เอาให้คนอื่นฝากเลยนะ
ใครใคร
เมย์เมย์
เมย์ของเรา
อ่า
เมย์ฟัง
ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามละครเรื่องตะนาวศรีนะคะ มีครบรสมากทั้ง ซี จี ที่สวยนะคะ แล้วก็พวกเราทุกคนทีมงานตั้งใจจริง ๆ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนผจญภัยผจญป่า ตามล่าสมบัติไปด้วยกันนะคะ ตะนาวศรีทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะห้าโมงสี่สิบห้าทางช่อง 8 ค่ะ
ครับ
โอเค ใช่
โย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 
เดี๋ยว insert เดี๋ยว insert ก่อนนะครับ